ปฏิบัติธรรมคืนวันที่ 13 วันที่ 14 เดินทางกลับ อันนี้คือพี่น้องมีความสนใจก็สมัครนำได้อาจารย์อ๋อง เดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นมีโทรศัพท์เพิ่นมาเข้ารายการเพิ่นสิบอก สมัครไปไหว้ธาตุเพื่อไปสะสมบุญ สะสมกุศล สะสมวาสนา สะสมบารมีต่อไปนะครับผม แล้ววันนี้ก็พี่น้องญาติธรรมและท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน มีเวลาเตรียมตัวนะครับผมเป็นเดือนเลย บางคนบางท่านก็คอยเก็บไว้เนาะ ผู้เฒ่า600 700 600 700 นะ คันเงิน 600 เอาไว้ตาหมากหลานมันรักดูหลายก็ไปเหน็บใส่ข้างฝาก็ได้ ถิ่มไว้ซะจักร้อยในตาหมาก พอให้หลานได้กินขนมเนาะ เหลือ 500 ก็จังถ้าค่ารถ ค่าเดินทางไป เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็บ่สูง เสียแต่ค่ารถ ว่าบ่เกิน 300-400 หรอกผมว่า นั่นน่ะ ไปสะสมบุญวาสนาบารมีนำกันในวันที่ 13 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 นำกัน อ๋อ นิมนต์อาจารย์ครับผม เวลาเหลืออีกนิดหน่อยครับผม
เพราะฉะนั้นก็ฝากโยมพ่อโยมแม่เด้อนะครับ โอกาสที่พวกเฮาสิมาได้สร้างน้ำทำบุญนะครับ จะมาเฮ็ดบุญกุศลนะครับ ในการที่จะเจริญภาวนา ในการที่จะมาร่วมพลังของชาวพุทธนะครับ เป็นการแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์ของชาวพุทธ ก็ต่อเมื่อโอกาสที่พวกเฮาสิได้ไปแสดงอยู่ที่องค์พระธาตุ เพราะว่าองค์พระธาตุเป็นหม่องเดียว เป็นจุดเดียวที่พวกเฮาสามารถที่จะแสดงออกนะครับ ได้ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นก็ฝาก